หมีสองศูนย์หนึ่งค่ะ ป้ายหมีสองศูนย์หนึ่งนี่ lady cotton dress นะคะ ป้ายหมีสองศูนย์หนึ่งลูกค้าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หลังบ้านปักหมุดราคามาให้โอเนวีค่ะ มันเป็นเดรส cotton ฝ้ายถอยหลังไปหน่อยลูก เดรส cotton ฝ้ายตัวยาวตัวสั้นผสมกันเลยนะคะ เดรสยาวเดรสสั้นผสมกันเลยนี่ผ้าลูกไม้ cotton ผ้าสวยแล้วงานอเมริกาไม่ต้องกลัวเลยว่าจะติดไซส์เล็กจิ๋วลูกค้าคลาสไซส์มาเหมือนเดิม S M L X L จ้ะนะคะเนี่ยจะเป็นสไตล์ summer สุดๆรุ่นเนี้ยสวยสไตล์ summer เลยผ้า cotton งาน smock อก smock เอวนะคะงานสายเดี่ยวสปาเกตตี้เนี่ยสวยนะคะผ้าออกกัดมัดย้อมลายดอกงานปักนะคะส่วนใหญ่คือผ้า cotton ฝ้ายเลยลูกค้ามันเป็นกระสอบผ้า cotton ฝ้ายเดทแบบนี้สวยมากสีสดสดมีลายดอกจะมีเยอะตามสไตล์อเมริกาเนาะพี่เนาะ summer คือแบบว่า summer คือของเขาคือ summer จ๋าเลยนะคะ summer ก็คือ summer เลยเนี่ย feel เดินเล เดรสไหมพรมแพนด้าไปแล้วพี่นกเดรสไหมพรมไปแล้วลูกแรกเลยนะคะแต่ว่าราคาโปรเดรสไหมพรมหนู สองพันเก้าร้อย ลูกใหม่เอาได้นะพี่รีบไป F ได้เลยนะคะเพราะว่าหนูเหลืออีกแค่เจ็ดลูกเดี๋ยวหมดแล้วเจ็ดลูกก็หมดแล้วค่ะพี่นะคะแล้วก็เดรส cotton ตัวข้างหน้านี้สี่สิบห้ากิโลราคา หกพันห้าร้อย บาทจ้า หกพันห้าร้อย รีวิวลดให้อีกห้าร้อยเหลือหกถ้วนใครจะ F รีวิว F ได้เลยเพราะว่ามีแค่หนึ่งลูกเท่านั้นจ้ะพี่ มีแค่หนึ่งลูกเท่านั้น เดทผ้า cotton ล้วนๆใครเป็นสาวกเดท cotton รู้กันนะพี่นะเดท cotton แพงนะพี่งานญี่ปุ่นร้อยโลหมื่นสี่หมื่นห้าป้ายลิงทะลุหมื่นแปดไปแล้ว ป้ายลิงไปแล้วหมื่นแปดพี่ร้อยโล ญี่ปุ่นนะหมื่นสี่ห้าร้อยนะคะตัวนี้สี่สิบห้ากิโล เอามาเซลให้เอาส่วนลดรีวิวไปห้าร้อยเลยเหลือหกพันถ้วน ก็ประมาณร้อย กว่าตัวได้แล้วออกตัวสั้นตัวยาวผ้า cotton ใส่สบายค่ะพี่มีแค่ลูกเดียวนะหนูมีแค่ลูกที่หนูโชว์ลูกเดียวเดท cotton นะคะพี่ทิพย์รับลูกรีวิวจะขอบคุณมากค่ะพี่ทิพย์ สีสดงานอเมริกาดอกเยอะ สีอเมริกาเขาจะออกเนี่ยสีสันสดใส summer เขาเลย Feel แบบไมอามี่ดอกเยอะสีสวย ตัวยาวมีออกค่ะนี่นะคะ ตัวยาวออกอยู่แล้วค่ะพี่นะคะ งาน smock อก smock เอวว่าไปไซส์ดีไม่เล็กนะไม่เล็กพี่ทิพย์ขอบคุณมากดันหนึ่งเรียบร้อยทัก inbox หาน้องแอดมินได้เลยนะคะ มีแค่ลูกเดียวด้วย สองศูนย์หนึ่ง หกพันห้าร้อย นะคะ ใครที่ไม่ทันล็อตนี้เดี๋ยวไปเอาล็อตหน้านะลูกค้านะ ป้ายหมีมาเปิดจองนี่รีบ F ได้เลยเดท cotton เดท cotton ขายดีทุกเบอร์พี่ ขายดีทุกเบอร์นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดเช็คงานเลยล็อตล่าสุดเอามาเช็คสักนิดหนึ่งนะคะ ว่างจองแค่ลูกเดียวก็เอามานะคะ เอามา เปิดรีวิวให้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอพี่ทิพย์โชว์งานให้พี่ทิพย์ได้ดูนิดนึงนะพี่ทิพย์สีสดสดเยอะ นะลูกค้านะสองร้อยเอ้ยสองเออไม่ใช่สองร้อยพูดผิดตัวนี้สี่ห้าโลมันร้อยกว่าตัวลูกค้าร้อยกว่าตัวร้อยกว่าตัวนะคะ สั้นยาวมีดีตัวไอแบมถือเมื่อกี้ก็สวยอุ้ยอันนี้สวยมาก Calvin Klein
สวย
นะคะ Calvin Klein เออ มีแบรนด์ออกแหละแม่ แต่ว่าบางทีหนูจะไม่ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์อเมริกันเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสวยน่ารักมินิมอลก็มีจ้ะลายดอกก็มีค่ะพี่นะคะ ลายดอกก็มีแขนกุดเออมัดย้อม นะคะ สวมหัวนี่งาน smock เอวสวย รุ่นนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าไม่ค่อยเห็นรีวิวบ่อย เอามาเปิดรีวิวนิดนึง สวย อันนั้นเป็นอะไรเป็นใส่สีขาว อือหือ อุ๊ยฉันแล้วเพิ่งเห็นพี่พี่พี่ทิพย์ Calvin Klein ใหม่ป้ายห้อยเลย ป้าย Calvin Klein ยังอยู่เลยจ้ะพี่นะคะ Calvin Klein ป้ายยังอยู่อยู่เลย ลูกค้า
สวยมาก เออเก๋ดีมากเลย
เออ เลิศลูกค้าผ้านิ่มผ้าฝ้าย cotton ฝ้ายใส่สบายผิวๆนะ ผิวๆนะใครอยู่ริมเลนะ ขายงานประมาณเนี้ย โอ้ยขายดีขายดีเลยนะคะ นะคะอ่ะลูกค้าแบบทรง detail มันจะเยอะนิดนึง บางตัวมันเป็นงานเกาะอกผูกผูกหลัง งานแขนกุดนะคะ เออ cotton ฝ้ายสีส้มอีสวย ผ้าแบบ cotton เลยอนนะคะ เอว smock เนี่ยเยอะนะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวไซส์เล็กเลย อยากดูงาน สองหนึ่งหนึ่ง จัดไปค่ะพี่ เดี๋ยวจดไว้ให้ เดี๋ยวหามาเปิดรีวิวให้นะคะเดท cotton เสื้อ cotton ใช่ไหมสองหนึ่งหนึ่งเสื้อแฟชั่นหรือเสื้อ cotton นะไม่แน่ใจ นะคะมันจะมีประมาณสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งประมาณนี้โซนเสื้อแฟชั่นเดี๋ยวจัดรีวิวให้เยอะมากนะป้ายหมีมีของหลายรายการเลยค่ะพี่มีของหลายรายการเลยแต่ว่าจะเหลือแบบรายการละไม่กี่กระสอบแล้วนะนะคะรอดูสีเขียวนะสีเขียวเหนียวแอดพลอยจริงๆนะคะเห็นสีเขียวเนี่ยแอดพลอยคือแบบว่าแวะดูเลยแวะดูเลยอ่ะน้องน้องแพรสีเขียวให้พี่หน่อยดูเออสีเขียวเป็นตั้งแต่แนวนั่นน่ะสวยด้วย อุ้ยสวยตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารักงานปักค่ะแม่สวยมาก งานปักทั้งตัวเลยผ้า ผ้าแบบไหนเนี่ยเหมือนเป็น feel ผ้าไหมด้วยเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้แม่ สวยมากงานปักโอ้โหอลังการพี่ทิพย์เวอร์มากเนี่ยสไตล์อเมริกาค่ะพี่เขาจะออกสีสดนะถ้าเทียบกับพวกเดรส cotton ญี่ปุ่นอ่ะมันจะออกสีโทนแบบ clean clean หวานหวานหน่อยแต่พอเป็นงานอเมริกานะสีสดใครชอบแนวดอกดอกสีสดสดนะนะคะ จัดจัดเลยอ่ะจัดอเมริกาได้เลยรองานป้ายหมีล็อตหน้าลูกค้านะคะรองานป้ายหมีล็อตหน้าได้เออนะคะแขนกุดยาวสั้นว่ากันไปลูกค้าโอ้โหแบมสวยมาก สายฝอสุดๆครบร้อยคนเมื่อไหร่หนูแจกกระเป๋าลูกค้าแชร์ไปจะอย่าให้ลดเออสิบแชร์ยี่สิบแชร์ว่ากันไป สิบแชร์ยี่สิบแชร์ว่ากันไปเลยค่ะพี่นะคะไอตรงนี้ใส่ไม้ได้เลยเซนซี่เซนซี่ไม่ใช่เซนเซนแล้วนะตอนนี้เป็นเซนซี่แล้วเปิดงานอะไรต่อคะอุ๊ย มี sport bra ด้วยนะลูกค้าอยากดูไหมถ้าอยากดูดันหนึ่งมาให้แอดพลอยหน่อยถ้าอยากดู sport bra ป้ายหมีดันหนึ่งไว้สีขาวผู้สวย
มันเก๋ น้องไม่ต้องผูกด้านหลัง
ไอแบมยืนเทียบดิไอแบมยืนเทียบกับตัวดิ
อ่ะ
เออของคอสีของคอแซบๆนี่
นี่น้องเป็นผูกหลัง
เดทตัวแม่ผูกหลังลูกไม้สีขาวสวยมาก
สวยงามค่ะ
นะคะ สวยจริงสวยจริงตัวยาวๆก็ออกสวยเยอะยาวๆ smock แบบสายฝออันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสายฝอจริงๆนะสายฝอหน่อยทรงจะออกแบบแซ่บๆตัวหวานเรียบร้อยก็มีนะคะใครอยากได้เอาไปขายลงหลาดนะลูกค้ารอติดตามเดทคอตตอนรหัสตัวนี้ บี สองศูนย์หนึ่ง นะคะ บี สองศูนย์หนึ่ง แคปเอาไว้ก่อนก็ได้แคปไลฟ์สดไว้ก่อนให้ติดรหัสเอาไว้วันหนึ่งอยากสอบถามตัวนี้มีของไหมตัวนี้มีของไหมนะคะ ก็สอบถามในแชทมาได้เลยลูกค้าสอบถามในแชทมาได้เลยประมาณร้อยกว่าตัวสำหรับเดคอตตอนรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆโกยไปล่างๆนิดนึงลูกโกยไปล่างๆนิดนึงเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์หลายงานลูกค้า นะคะไลฟ์หลายงานดอกดอกเจอดอกดอกโชว์ดอกดอกได้เลยอ๋อชอบสีสดๆดอกดอกเดี๋ยวช่วง summer นี้ลูกค้าหากันเยอะเลยแม่เสื้อมัดย้อมที่โกดังหนูก็มีนะใครอยากได้เสื้อยืดเสื้อมัดย้อมเป็นย้อมเดิมด้วยย้อมเดิมนะพี่นะไม่ได้ย้อมใหม่นะไม่ใช่มัดย้อมใหม่นะคุณพี่ยกสอบสี่สิบห้ากิโลมีเหมือนกัน ห้าพันเก้าร้อย ใครอยากได้ยืดดำล้วนก็มีจ้ะยืดสีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม oversize มีหมดเลยนะคะเดี๋ยวจัดมารีวิวให้เนี่ยช่วงช่วงมีนาเมษาเนี่ยหาของไม่ได้แล้วมัดย้อมนะคะมัดย้อมเดิมๆมัดย้อม original เนี่ยพี่นะคะหายากนะแม่นะเดี๋ยวจัดรีวิวให้คริสต์มาสยังมีอยู่เลยอะตอนนี้ลูกค้าเป็นงานล็อตใหม่ล่าสุดคริสต์มาสเดี๋ยวอาจจะเริ่มตุนเอาไว้ให้โอ้คริสต์มาสปีที่แล้วไม่พอขายแม่ไหมพรมคริสต์มาส ปีนี้เดี๋ยวหนูต้องเริ่มตุนของเอาไว้ให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวเริ่มตุนของเอาไว้ให้ตุนรอลูกค้าเลยนะคะลูกค้าขาสายเดียวแขนกุดนะคะอันนี้แบรนด์ไหมลูก นะคะสายเดียวนี่เดรสตัวสั้นตัวยาวสวย นะคะเอออ่ะแบรนด์ L มาค่ะพี่ทิพย์ สวย cotton ยีน cotton ยีน cotton ฝ้ายนะคะประมาณนี้เนี่ยลายดอกข้างล่างๆเยอะมากเดี๋ยวให้น้องแบมเอาดอกๆขึ้นมาให้ดูนะคะพี่ทิพย์เดี๋ยวเอาดอกๆขึ้นมาให้ดูอุ้ยตัวนี้ลักชู ตัวแม่ยาวมากพัดลมแรงนิดนึงพัดลมแรงนิดนึงมันพริ้วเนี่ยแม่จ๋าเดินใส่ใส่แล้วเดินอยู่ริมเลริมหาดลมกกกผ้าผิวๆสวยใส่ฝ่อจะเยอะนิดนึงนะแซ่บๆเยอะมากเออมีตั้งแต่ S M L ไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะรุ่นนี้นะคะงานวันพีซก็มีวันนี้ sport bra ก็เอามาไม่เคยเปิดรีวิวเลยใครจะรอ F หน้าไลฟ์มารอ F เลยจ้ะนะคะมีอะไรอีกเสื้อยืดแขนยาวชายนะคะงานเสื้อเชิ้ต นะคะเสื้อเชิ้ตมายังไม่รู้ เสื้อเชิ้ตมาน่าจะยังไม่มาคุณพี่แล้วก็มีพวกป้ายคิงป้ายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็นะคะเบิกให้เขามาเปิดแฟชั่นนะงานเดทแฟชั่นอย่างเงี้ยก็มีเดทแฟชั่นธรรมดาก็มี ยังไม่มาเชิ้ตเด็กยังไม่มาเชิ้ตเด็กโอเคเชิ้ตเด็กยังไม่มานะคะพี่ทิพย์สวยสีสดมากนะ Forever ทเวนตี้วัน จ้ะ ถามว่าเจอสวยๆอย่างนี้มีตำหนิไหมก็อาจจะมีติดไปบ้างนิดหน่อยนะคุณพี่นะคะบางตัวเขามีอะไหล่มากระดุมแบบว่าแปลกๆมามันก็อาจจะมีแตกชำรุดจากการอัดก้อนอันนี้น้องยกกรณีตัวอย่างให้นะพี่นะหรือว่าบางทีอาจจะมีจับเปื้อนเลอะนิดนึงนะคะไม่กี่ตัวค่ะพี่ซักทำราคาได้เหมือนเดิมนะคะสไตล์ summer ลายดอกข้างล่างยิ่งเยอะเลยนะคะ summer summer ลายดอกยิ่งเยอะเลย cotton ลินินมีผสมนี่ใครอยากดูเสื้อ แฟชั่น cotton ลินิน หนึ่งสามสองหนึ่ง เดี๋ยวจัดให้ลูกค้า เสื้อแฟชั่น cotton ลินินน่ะมีนะงาน rare item สุดๆนะคะงาน rare item มากเสื้อแฟชั่น cotton ลินินนะหนึ่งสามสองหนึ่งเดี๋ยวเปิดรีวิวให้ลูกค้า สวย สวยมาก
สวยค่ะ
เออ สีสดมากคุณพี่ เดี๋ยวเอา sport bra มาต่อเลยน้องรูนหนึ่งห้าหกรอคิวเลยจ้ะใครอยากเบิ้ง sport bra ดันหนึ่งมาเลยคุณลูกค้า เปิดการมองเห็นให้ตัวเองนะแม่เผื่ออยาก ซี เอฟ จะได้ F ติดก่อนเพื่อนอยาก ซี เอฟ จะได้ F ติดก่อนเพื่อนเซ็นเอาลากออกมาเลยเออลากลากข้างล่างออกมาเลยจ้ะ ลากข้างล่างออกมาเลยของพี่ทิพย์ลายดอกข้างล่างพี่ทิพย์ลายดอกยังออกอีกเยอะเลยลายดอกนั่นเออเซนสวยสีเขียวอีกแล้ว ชอบสีเขียวสวยพี่ทิพย์สั้นยาวผสมกันนะแต่ออกตัวยาวก็ออกเยอะนะคะ smock เยอะด้วยพี่ทิพย์สวยแฟชั่นมาก summer ขายดีนะคะใครอยากดู sport bra ดันหนึ่งเลยเป็นการเปิดการมองเห็นให้ตัวเองนะพี่นะคอมเมนต์บ่อย ก็ F ติดง่าย ลูกค้าไม่มีอะไรเลยจริงๆเวลาดูไลฟ์นะแม่ F บ่อยๆแม่คอมเมนต์บ่อยๆนะคอมเมนต์แม่จะขึ้นก่อนเพื่อนเลย F ของก็ F ติดก่อนเพื่อนเลยนะคะลูกค้า เนี่ยสั้นยาวผสมกันลูกค้า สั้นยาวผสมกันนี่ยังไม่ได้แบบว่ารีดจัดทรงดีๆนะลูกค้านะอันนี้ smock อกการเกาะอกสวย นะคะใส่เดี่ยวมินิมอล นะคะสวยจ้ะ ลูกค้า ร้อยกว่าตัวรุ่นนี้ Calvin Klein นี่ใหม่ไปห้อยรุ่นนี้สวยมาก
ซีเคป้ายห้อยค่ะแม่
Calvin Klein หกพันห้าร้อยนี่แคปรหัสนี้เอาไว้ได้เลยนะลูกค้าเอาไว้ในจิตเอาไว้ในใจได้เลยเจอป้ายหมีมาเมื่อไหร่เดทรหัสนี้ทักมาจองกันได้ค่ะนะคะเดทรหัสนี้ทักมาจองกันได้หนูลูกเอาถ่ายรูปไว้ด้วยนะเผื่อถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะตัวนี้ไม่ค่อยมีรีวิวรูปภาพพี่ค่ะหมดทุกล็อตเลยหมดทุกล็อตหมดทุกล็อตเดรสเดรส cotton แฟชั่นอเมริกาค่ะนะคะสี่สิบห้ากิโล B สองศูนย์หนึ่งฝากเอาไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะลูกค้า